เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้จักกับท่าที่เป็นที่สุดของการเผาผลาญบวกกับการสร้างกล้ามเนื้อแบบ two in one ในท่าเดียว สวัสดีค่ะ Audrey on Air นะคะ วันนี้เราจะมารู้จักกับท่า burpee นะคะ เป็นท่าที่เป็น two in one ที่เป็นที่สุดของการเผาผลาญ แล้วก็บวกกับการสร้างกล้ามเนื้อ คือเป็นท่าที่เป็นคาร์ดิโอแล้วก็เป็นเวทเทรนนิ่งได้ด้วยนะคะ ทำไมมันถึงเป็นทั้งสองแบบในสิ่งเดียว เพราะว่าท่านี้ใช้ในส่วนทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอน เริ่มจากจัมป์แล้วก็ลงมาที่ squat แล้วก็ลงมาที่ plank แล้วก็ลงมาที่ push up นะคะ เราจะได้ส่วนของทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอน แนทบอกเลยว่าท่านี้เหนื่อยแน่แน่ การทำ burpee สิบ นาทีนะคะ อัตราการเผาผลาญจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ แคลอรี่ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเท่านี้มันเยอะหรือน้อย ถ้าเทียบเท่ากับการวิ่ง การวิ่งเนี่ยค่ะ หนึ่ง ชั่วโมงนะ ขึ้นอยู่กับอัตราความเร็วนะคะ จะเผาผลาญอยู่ที่ สี่ร้อยถึงหกร้อย แคลอรี่ เพราะฉะนั้น burpee สิบ นาที ถือว่าเป็นการเผาผลาญพลังงานที่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดู burpee กันเลยค่ะ burpee เริ่มแรกอย่างที่บอกไปนะคะ มี สี่ ท่ารวมกัน การจัมป์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตัวตรงๆนะคะ เราก็จะย่อ squat ลงไปแบบนี้ หลังจากนั้นเนี่ย ให้เราเอามือวางที่พื้นนะคะ แล้วก็กระโดดทำท่า plank นี่คือ plank นะคะ หลังจากนั้นเรา push up ลงไป แล้วก็ดันตัวขึ้น แล้วก็กระโดดกลับ แล้วก็ยก โอเค ก็จะมี step ประมาณนี้ที่เรามาเคลียร์ท่า burpee แบบปกติก่อน burpee แบบปกตินะคะ อย่างแรกนะคะคือการจัมป์ให้เราอ้าขา อ้าเท้าเนี่ยนะคะ เท่าช่วงหัวไหล่หรือกว้างกว่าได้เล็กน้อย บิดปลายเท้าออกนะคะ ตอนกระโดดนะคะ ให้ยกมือขึ้นสูงแบบนี้ อ่ากระโดดไหนนะคะ ยกมือขึ้น ท่าที่หนึ่งนะคะ สูงแบบนี้ แล้วย่อ squat ดึงสะโพกไปด้านหลังนะคะ ดึงสะโพกไปด้านหลัง มือจากที่เราจ้ำนะคะ ค่อยๆลงมาแล้วแตะที่พื้น แตะที่พื้นอย่างนี้นะคะ หลังยังคงตรงอยู่นะคะ มือที่เราจะให้วางนะคะ วางที่ด้านในของข้อศอกของเราอยู่ที่ด้านในของหัวเข่า กดลงไปแบบนี้ นี่คือท่าที่สอง squat หลังจากนั้นเราจะทำเป็นท่า plank ค่ะ plank เราจะกระโดดแล้วก็ใช้ขาดึงไปข้างหลังเป็นท่า plank นะคะ ดึงแบบนี้ หลังไม่แอนและไม่โค้งนะคะ เอาใหม่นะคะ เรา กระโดด ย่อสควอตมือวางที่พื้นนะคะ หลังจากนั้นทำท่าแพลงก์โดยการ ดึงค่ะ เกร็ง core muscle แกนกลางตามลำตัวให้ตรงนะคะ นี่จะได้เป็นท่าที่สาม ท่าสุดท้ายค่ะ คือท่า push up หรือว่าวิดพื้นนะคะ เรา ดันอกลงไป กับพื้นแบบนี้ วิดพื้นลงไป แล้ว ดันตัวกลับขึ้นมา ใช้ตอนขึ้นนะคะ ใช้หน้าอกและปลายเท้า เกร็งแกนกลางลำตัวนะคะ แล้วดันตัวกลับขึ้น ตอนลงลงยังไง ตอนขึ้นขึ้นเหมือนเดิมนะคะ เวลาเราจะกลับนะคะ ดึงเข่ากลับมาที่ด้านหน้า เห็นสังเกตไหมคะว่าเข่า จะอยู่ที่เดิมคือเราวางเข่าไว้ที่นอกแขนนะคะ แขนจะอยู่ด้านใน เท้าจะอยู่ด้านนอกนะ แล้วหลังจากนั้น สควอตขึ้นมาแล้ว กระโดด เราลองมาทำแบบต่อเนื่อง กระโดดย่อสควอตมือแตะ แพลงค์และวิดพื้นขึ้น กลับค่ะ ยกขึ้น กระโดด เอาใหม่นะ สำหรับคนที่กล้ามเนื้อ ยังไม่แข็งแรง เราตัดการดันหน้าอกลงพื้นไป แล้วเราทำเป็นท่าแพลงก์ แล้วก็ชูตัวสูงแทน เราจะเริ่มนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเข่า น้ำหนักตัวเยอะ น้ำหนักตัวเกินนะ ฉะนั้นกระโดดไม่ได้นะคะ เราจะตัดท่ากระโดดขึ้นข้างบนออกไป มันก็จะเป็นท่านี้ ทำสควอตนะคะ ย่อลง มือแตะที่พื้นแล้ว ดันขาออก ดันขาออก ตอนกลับนะคะ กลับเข้ามาทีละข้าง แล้ว ยกตัวขึ้น แบบที่สอง ไม่วิดพื้นนะคะ แบบที่สาม low impact ตัดท่ากระโดดออกไปนะคะ
Everybody shake it, baby.
เก่งมาก แนทเก่งมาก ถ้าเมื่อกี้ใครได้ลองทำไปพร้อมแนทนะคะ จะเห็นว่าท่า burpee เนี่ยเหนื่อยจริงๆ burpee ถึงเป็นที่สุดของท่าเผาผลาญ พร้อมทั้งเวทเทรนนิ่ง นี่ นั่งพักมาแป๊บหนึ่งแล้วนะ ยังเหนื่อยอยู่เลยอะแนทจะให้เป็นข้อควรระวังทุกท่าทุกแบบทุกประเภทของการออกกำลังกายเลยนะคะ สิ่งสำคัญอันดับหนึ่งคือท่าทางที่ถูกต้อง ความรวดเร็วและจำนวนการทำแทบจะไม่มีผลเลย แล้วก่อให้เกิดผลเสียด้วยถ้าท่าทางเราไม่ถูกต้องนะคะ การเสียเหงื่อของเราแบบนี้ค่ะ มันจะได้มีประสิทธิภาพที่สุดในการออกกำลังกายนะ เสียเหงื่อครั้งเดียวแล้วได้ผล แนทให้ค่อยๆทำ ค่อยๆจัดท่าทาง เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีการดึงกระชากและเหวี่ยง ทุกอย่างจะเป็นการใช้กล้ามเนื้อของเราทั้งหมด ให้ทำที่ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีก่อนนะคะ เราสามารถจัดท่าทางที่ถูกต้องแล้วค่อยๆทำได้ แต่ถ้าสมมติเราตั้งไว้ที่ ยี่สิบ ครั้งเนี่ย สมมติเราไม่ไหวตั้งแต่ครั้งที่ แปด แล้ว แต่เป้าหมายเราอะไปอยู่ที่ ยี่สิบ ครั้งไง เราจะไม่สนใจท่าทางและ เราจะสนใจว่าเราจะทำให้ตามเป้าของเรา ซึ่งไม่แนะนำนะคะ แนะนำให้เป็นวินาทีนะ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ สำหรับวันนี้ก็ แนทก็ทำ burpee แนทก็เหนื่อยมากเหมือนกัน คือร่างกายล้าไปหมด เพราะว่าเมื่อวานแนท เวททั้งตัวเลย แล้วก็เจ็บปวดมาก วันนี้ก็อาจจะ burpee มากมายนักไม่ไหวนะคะ สามารถติดตามแนทนะคะได้ สาม ช่องทางค่ะ มีเพจ Facebook นะคะ Audrey on Air YouTube Audrey on Air แล้วก็ Instagram Audrey dot on air ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แนทด้วยนะคะ แล้วก็คราวหน้าแนทจะเอาท่าออกกำลังกายอะไรมาฝาก ฝากติดตามกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ Audrey on Air ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บาย บาย